สวัสดีครับสวัสดี บ่ายๆวันพฤหัสนะครับ วันนี้วันพฤหัสอีกหนึ่งวันวัน สิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนแห่งความรักนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันแห่งความหวังนะครับผม พรุ่งนี้วันแห่งความหวัง ก็มีเลขดีเลขเด็ดก็นะฮะเอาไปลุยกันนะฮะเอาไป เสี่ยงดวงเสี่ยงทายกันนะครับผม แต่วันนี้รอเลยครับไม่ต้องเสี่ยงดวงเสี่ยงทายนะฮะไม่ต้องรอแล้ว รอเลยครับผมมาอยู่ตรงหน้าแล้วนะฮะตอนนี้ลง แตะพื้น ซีเมนต์เรียบร้อยนะฮะแตะพื้นปูนเรียบร้อยนะครับผมงานหล่องานเท่งานจ้าบนะครับ สวัสดีนะฮะสวัสดีโอ้มีหัวใจมาด้วยมีกดหัวใจด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะ นะครับลำนี้คันนี้คุณลูกค้า บึงตรงมาจากนิมิตใหม่นะครับผมมาจัด ในส่วนของSUV หยอดแดงนะครับสเต็ป ยีราฟซิ่งตัวสูง นะฮะตัวนี้เป็นล้อ SUV หยอดแดงนะครับสวัสดีครับสวัสดี FC ครับแน่ทักครับมานะฮะแล้วก็เดี๋ยวนี่อยู่ตรงหน้านี่เป็นเวลครับเวลเลเซอร์ก้านนะฮะเดี๋ยวอันนี้ส่งลูกค้าต่างจังหวัดนะครับผม ที่อยู่ใกล้ๆมือใกล้ๆตัวเราตรงนี้นะฮะเป็นD-Max Highlander นะครับตัวสูงนะครับวันนี้มาจัดงาน หล่อๆนะครับกับ ยีราฟซิ่งตัวสูงนะครับแน่ นะฮะ เสร็จเรียบร้อยลำนี้ นะครับ นี่ฮะสเต็ปของยีราฟ ซิ่ง นะครับผม นะฮะ เราลองแบบนี้เลยนะครับก็ยางก็เป็น265 60 18นะครับแล้วก็ล้อ Te37 ก้านยกก้านโค้งหรือก้าน SUV นะครับแล้วแต่จะเรียกกัน นะครับเสร็จเรียบร้อยหยอดแดงนี่แดงๆแป๊ดๆอย่างนี้เลย นะฮะจะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนนะครับแล้วก็คุณลูกค้าเบิกฝาปิดดุมสีม่วงนะครับ ฝาปิดดุมสีม่วงก็จะ ตัดกับฝาครอบเบรกสีเหลืองหน่อยนะฮะมันจะเข้าชุดแน่หล่อเข้าทรงกับแบบเด็ดนี้เลยนะครับแนะนำเลยนะครับถ้าเกิด ฝา ครอบปั๊มเบรก สีเหลืองเนี่ยนะฮะ ฝาปิดดุมเนี่ย แนะนำให้ใช้เป็นสีม่วงนะครับมันจะสวยงามทีเดียวเลยเชียวนะ เนี่ยฮะแล้วก็พวกอุปกรณ์ส่วนควบอื่นๆนะน็อตล้อปลอกกันสั่นนู่นด้านในนะครับแล้วก็ฝา ครอบปั๊มเบรกนะครับจุบลมนะฮะถอดทวงยางใส่ให้พร้อมนะครับผมเพิ่มความล้นนะฮะนี่แบบนี้ประมาณนี้ครับอันนี้เป็นล้อ9นิ้วออฟศูนย์ทั้ง4ล้อเลยนะครับ กำลังแหลมๆปริมๆออกมานะฮะก็ได้แบบความโหดความเท่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง นะครับผมนะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่ขัดหูขัดตาลุงจ่าแน่นอนนะครับผม นะฮะ พี่ตามวีโก้255 458มีครับผมมีครับมีครับ มีครับก็ชุดละ 11,500 บาทนะครับผม255 458มีครับลายแบบนี้เลย นะครับสายยีราฟแคระใช่ไหมพี่นะฮะแบบนี้เลย นะครับ ถ้าสนใจ ทักมาได้เลยนี่ของเพิ่งลงครับนี่ของเพิ่งลงนะฮะอันนี้ยีราฟซิ่งตัวสูงทั้งนั้นเลย นะครับอันนี้ของตัวสูงทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ ชุดนี้จะเป็น8 ครึ่งล้อไม่ล้นนะครับ8 ครึ่งล้อไม่ล้นของกระบะตัวเตี้ยนะครับอันนู้นก็จะเป็น SUV นะครับ SUV หยอดแดงเหมือนของคันนี้เลย นะครับเหมือนของคันนี้เลย นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะยังไงก็เดี๋ยวมีงานหล่อๆแหลมๆออกมาให้ชมสม่ำเสมอ นะครับนี่ด้านใน ดุมที่เก่ามาที่สนิมขึ้นมา ทำความสะอาดพ่นสีให้เรียบร้อยนะครับผม นะฮะ หรืออยากได้เป็นดุมสีไหนก็นะลองแจ้งดูเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ นะฮะถ้าออกมาถ้ามันทำออกมาแล้วสวยเดี๋ยวผมทำให้นะฮะ แต่ถ้ามันทำออกมาแล้วไม่สวยผมไม่แนะนำนะครับนะ ฮะ อยากให้มันสวยออกมานะครับก็ประมาณนี้นะครับล้นประมาณนี้นะครับ นี่นะท่านไหนใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ มีแนวทางเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ SUV ก็คล้ายๆของรถผมแหละรถผมก็ SUV เหมือนกันนะครับ นะฮะ โอเคเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านที่ช่วยแชร์นะครับ นะฮะยังไงก็ขอให้มีความสุขนะฮะขอให้ถูกหวยถูกรางวัลกันนะครับพรุ่งนี้